สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาววิถีชีวิต กับบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศหนาวๆพี่น้อง มื้อนี้แม่นตากมันเนาะแต่ว่าแสงแดดก็ บ่ค่อยมีปานใดมื้อนี้ อ่า มื้อนี้บ่าวกุ้งเพิ่นก็บ่ได้อั่น ไปสวนอยู่บ้านอยู่เฝ้ามันแล้วก็ปีนมัน เห็นพี่น้องหลายคนเนาะถามหาบ่าวกุ้งว่าบ่เห็นหลายมื้อแล้ว ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ค่อยว่างเนาะแต่ว่าหากะว่างมื้อนี้พี่น้อง นี่ มาเบิ่งบ่าวกุ้ง โดนๆเห็นเทื่อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> หากเห็นหน้าเห็นตาเนาะ <laughs> หลายมื้อแล้ว
มื้อนี้อยู่เฮือนแล้วพี่น้องว่างเวียกเลยได้อยู่กับสามีน้องนนท์เลยก็ว่างอาทิตย์นี้ลุยงานพี่น้องเอ้ย บุกเป็นบุกเลย <laughs> อันนี้ก็แล้วแล้วมื้อนี้ก็สิได้อยู่เผามันมื้อนี้บ่ได้ไปมีแต่อีพ่ออีแม่เพิ่นเข้าดงไปก้นไอ้บุกุ้งก็สิอยู่กับสามีมื้อนี้
อืม
ก็อยู่อยู่ปีนมันแล้วก็เบิ่งมันแล้วก็งัวควายไปแต่ได้วานนี่
ว่านนี่หั้น
งัวหลายบ่กระทึกอยู่
ข้อยต้องได้เอาตังมานั่งเฝ้าอยู่นี่หมดมื้อเลย ทั้งแบ้ทั้งงัวหลาย อืมเราต้องได้นั่งเฝ้าตลอด
ไป ไปคนไปช่วยได้ค่อยปะ
ให้บ่าวกุ้งเพิ่นเฮ็ดเวียกต่อเนาะ ส่วนสามิงก็จักหน่อยก็สิได้เปิดร้านแล้วพี่น้อง วานนี้วันอาทิตย์หั้นสามิงปิด เนื่องจากวันนี้หนาวแรงอะไรเหรอ หนาวแรงก็เลยปิดร้าน <laughs> มันลมเมื่อวานเนี่ยพายุเข้าแรงพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อากาศก็แม่นแจ่มใสไคแน่ละ ไปโรงเรียนแล้วบ่ล่ะ <laughs> น้องพรกับหมู่ ไปโรงเรียนแล้วน้องๆก็ได้ น้องสาวกับวันเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย สองสามเสี่ยวเพิ่นก็ออกไปช่วยแม่กลมันนี่แหละ แล้วก็ได้ตากมื้อนี้ เนี่ย สวัสดีย่า
ไออยู่กันมาทายสบายดีบ่
<laughs> สิเป็นหยังสิเป็นหยัง
สบายดีสบายดี
เป็นนั่นเนาะ ธรรมชาติพี่น้องมันอากาศหนาวจั่งซี้เนาะปกติเนี่ยเป็นหวัดเป็นหยังก็ เบิ่งสามีก็ <laughs> ทั้งใส่หมวกทั้งใส่แมส <laughs> อากาศมันหนาว สบายดีสวัสดีพี่น้อง <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเด้เริ่มมีแดดออกมาเลย เริ่มมันอุ่นมาเลย ก็ตากอยู่
เออ
แห้งๆให้มันแห้งไว้
ตัวมันแห้งเลยเหรอ
ทำการแดดเดียว
ตากอีกก็ได้พอ
มันแห้งคักแล้วเนาะ
แห้งตัวนี้หั่น ตากเมื่อวานในสมิงเบิ่ง กะสิแห้งแน่หากได้แดดเดียวว่างบ้านนี้หนึ่งส่วนจุ่มนี่หั่น หากะเอาลง มันบ่มีแดดเนาะจักมันสิแห้งหรือบ่ ยาวไปเลย มื้อนี้อีพ่อก็อีแม่ก็สิได้ออกอีกเนาะแต่ว่าบ่กุ้งบ่ได้ออก ส่วนสมิงก็ขายเครื่องแล้วก็สิเบิ่งมันไปนำมาแหละ ทยอยเอามันมาลง <laughs> กะตากไปนำกะเฝ้าไปนำพี่น้องงัวควายหลายนะแถบนี้ หนาวเนาะยามเนาะ หนาวแฮง
เราบ่รู้สึกบ่ปานใด
มื้อนี้ไคแน่มื้อนี้บ่ลมปานใด มันอันนี้ก็ พากันพันเมื่อคืนนี้กับน้องสาว <laughs> แม่ หมดครอบครัวเลย บ่ได้ใช้เครื่องจักรเด้อพี่น้อง มือพันล้วนๆเลยนี่ มีตัวใหญ่ตัวน้อย อืม แปดเก้าโมงจะหน่อยอีพ่ออีแม่ก็ออกเลย สบายดีแม่ <laughs> เตรียมเครื่องเตรียมของแล้วแหละเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ออก มื้อนี้ออกจากคนไหม
ฮะ
มื้อนี้ออกจากคน
อยู่ไห้บ่ มื้อนี้ฮะ
ว่าออกสวนมื้อนี้
อยู่นี่สองสามแล้วอยู่นี่สามแล้วก็สี่ห้าอยู่พุ่นหกเจ็ดแปดแปดคนมื้อนี้
อืม
มื้อนี้ได้แปดคน
<laughs> ขาดไปสามคนเนาะ อันนั้นกับหมู่ไปโรงเรียน
อื้อขาดแล้วไปโรงเรียนเลยเด้
เด้ปู่กับย่าแหล่เพิ่นก็ตากคือกัน
ปู่ก็ตากคือกันเนาะตากให้ดอกมัน
<laughs> เราก็ได้มันเนาะ หมดแล้วเนาะสุดท้ายแล้วบ่ <laughs> สวัสดีพ่อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ตอนนี้ก็สิออกไปสวนพุ่นละสวนมันพุ่นละ
สิออกไปเลยเก้าโมงแล้วเนาะ
สองมือไปหาก็ได้เจ็ดร้อยป้าย มื้อนี้ฮอตอยู่ต้นไปมื้อนี้ต้นป้ายพุ่นละ
ยังยังเหลือหลายบ่พ่อ
ในสามมื้อ ยังหลายแล้วอันนี้บ่ทันได้ครึ่งเลยนี่ได้
โอ้ ยังหลายเนาะ
หลาย
เด้มีแดดแล้วเด้ แดดออกแล้ว คือสิแห้งๆแน่มื้อนี้บ้านนี้บ่ค่อยแห้งปานใดบ้านนี้ลม
จะไปเอาเลิก
มาหน่อยอันนั้นก็สิออกนะบ่ฮะบ่ลงตลอดเลย บ่ออก เกอ
ปาโถหนักเลย ออกคนนี่วะนี่ ฮะ ส่วนมันวะ เอาล่อไปบ่เธอ เออ มันต้องให้หัว ไม่เลย
เพาะเงื้อขึ้นนะนะ
เอาล่อไปบ่เธอ
เออหัวขึ้นเออ
คนเขายังแกมันมันจะจะเข้าไป
ตอนเช้าก็ติดยากแล้วตอนเช้าอากาศมันเย็นเนาะ
แกวงแกวงดินนี่บ่แล้วก็ไว้ไปไว้ไปเอาเอาไว้ลูกก็บ่ติดได้หลุดอะไรเลย ต้องคอยแกว่งแบบเป็น
แล้ว
เอา จะเป็นหลักคนเลยเราเนี่ย
เอาไปดิ โอ้ย
เล่นรถ
เอาตัวนี้มันคือเราแล้ว
โอเค เดี๋ยวก็เริ่มออกเดินทางนะพี่น้องแปดเก้าโมง <laughs>
เอาหมดรถเอามี
เครื่องของก็เตรียมแล้วแหละเนาะ
ไอ้มันชอบเล่นควายเลย
ของอยู่ของกินไปเราเลยที่เข้า กินในงานเนี่ย
อย่ามันเหี่ยแจ้วแจ้ว
ได้กระตาเป็นเด้
ข้าวของกิน บ่เห็นเลย
พอว่าสองตุ่ม
กระตาไปไว้กระตาค่ะ
บ่เห็นกระตาเลย
อยู่ในดิอยู่ใน
ตาเนี่ยก็ไม่ได้ขี่ที่มันเขาทั้งตาไป
<laughs> ออกไปหอนหน้าแล้วเพราะว่า หาบ่เห็นจ้ะเนาะ จ้าจ้า
มา
เย้บายบายเด้อลูก ออกไปแล้ว
เข้าลงไปให้มันเข้าลง
จะ <laughs> จะนายพอก็มาแล้ว
เอาลง
เด้พอก็ไปเลย
บาย
เออ
บายปินปินไปให้นนปินไปให้นนปินไป
<laughs> มาลูกเออเสียใจ
พอบ่ได้ไป พอบ่ได้ไปหรือพอบ่ได้ไป
เสียอกเสียใจ เกิน ไปแล้วพี่น้อง เฮ้ยเสียอกเสียใจแฮะ
พอบ่ได้ไปลูกเอ้ย อยู่นอนนมัน
บีไอเลย
ไปในพ่อแม่กัน มือจะไปเนาะมันล่มเลยมันเท่าล่มกันเลย
จะได้พอก็มาลูก
มันล่มไปหน่อยสองสามมือไป พอบ่ได้ไปอุ้ยแม่จ้ะ
บ่มีบอลอยู่บ่อยู่มีผมใหม่ไหมเนี่ย
อืมอยู่ไม่ทำประธานเหตุปีปีนี้แหละแล้วปีนี้แหละมันตกแรงพากันเหตุ กระท่อม
คือบีไฮ
ตึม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 
บีงาม
ตึมตึม
บีงามเจ้าอยู่เฝ้ามันลูกเดี๋ยวมันนี่เด้อ
อยู่ประมาณนะพอเนาะเบิ่งมันนะพอเนาะจนแบ่กินเนาะ จนแบ่จนแบ่น้อยอันนั้นกินเนาะ <laughs> ไปจัดแล้วแล้วว่าเปิดห้างเป็นยังบ่ได้เนาะแต่เครื่อง
คือ ยังคนน้อยเห็ดยังเลย หืม เศร้าให้เลยเด้อเศร้าให้แล้วคนเก่ง <laughs>
เออ
ลองขายเบิ่งว่าได้เท่าไหร่เจ็ดแสนเนาะ ราคาเจ็ดแสน
เออ
แบบนี้ลองลองขายตัวมันแห้งสิได้เท่าไหร่
คือว่าใหญ่อีหลีมันแล้วเนาะ ปักใหญ่นี่
พอเบิ่ง
<laughs>
ลองเบิ่งนี่แหละบ่ลองบ่ฮู้เด้
เนาะบ่ลองก็บ่ฮู้เด้
แม่นแล้วเนาะ
บ่ลอง ฉันบ่จัก
อ่ามัน
เด้แดดออกเนาะ
มันได้ลูกบ่ฮู้
อันนี้บ่กวาดมาพี่เองบ่
อืม
ตัวนี้คือว่าสีหนาๆ
เออ บ่ได้แล้วบ่เป่าบ่ได้
เพื่อสิแห้งก็ประมาณสองสามแดดพู้นแหล้วพี่น้องมันจังแห้งเนาะ อามาหน่อยอามาหน่อย
ทางเบิ่งมือมือมันหลายแล้วจะเข้าเฮือนเขาอยู่นะป่วยฮะ
มาหน่อย เปิดหันได้ไหมเนาะ
แม่บ่เข้างัวบ่เข้าสบายตากมันแล้ว
โอ้ย
มีแต่ทาพริกเอา
ไหลซะเลย แปดกะโมงแล้วสมิงก็สิได้ไปเปิดห้านแล้วพี่น้อง คลิปนี้สมิงก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
แล้วแต่คนเฮ็ด แล้วแต่คนเฮ็ดคืน
สบายดีลูกบ๊ายบายเด้อ
ยังหลายที่เขา
บ๊ายบาย
เออไปลองเข้าเอาเนาะ
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีลูกสวัสดีกันเอ้ยจ้าจ้าไปแล้ว
มาหน่อย